ด่วน ด่วน ตามที่ทุกท่านได้เห็นในอีเมลนี้นะครับ นี่คือการ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ในการ ยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไขทาง YouTube หรือว่า พี ยู นะครับ ตามที่ พี ยู นั้นได้แจ้งนะครับในเดือน ในเดือนกันยายนในในเดือนกันยา ใช่ไหมในเดือนกันยายนที่ผ่านมา โปรแกรม Partner นะครับ YouTube วาย พี พี จะเปิด ช่องทางใหม่ใหม่เพื่อให้ Creator เติบโต และสร้างรายได้ นะครับ และสร้างรายได้ มากขึ้น นะครับ ซึ่งเราจะประกาศข้อกำหนดใหม่ ของโปรแกรม Partner YouTube ลงใน YouTube Studio นะครับสัปดาห์นี้เพื่อให้คุณสามารถเปิด ใช้ช่องทางนะครับเหล่านี้ได้นะครับคือถ้าหากว่าทุกคนอยากจะรู้นะครับการที่ ทำไมเราถึงจะได้ฟังเหตุผลนะครับทำไมถึง เอ่ออยากจะรู้เหตุผลนะครับถ้าใครไม่อ่านก็ไปหาบ้านพี่แดง เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อพี่แดงนะครับไว้ แล้วจะมีคลิปนะครับเลื่อนไปที่เนื้อหาไปที่คลิปวิดีโอ นะครับทางพี่เอนะครับผมได้แนะนำอยู่วิธีการ ที่ที่บอกกล่าวนะครับพี่ เอนะครับผมกับพี่แดงเนี่ยนะครับก็จะเล่ารายละเอียดที่เยอะแยะเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะตั้งค่าเราจะยินยอมยังไงนะครับใน วาย ที นะครับใน โทรศัพท์ นะครับไม่ต้องเข้าไวไม่ต้องเข้า Google Chrome ไม่ต้องเข้าอะไรตัวแอป วาย ที นะครับ YouTube Studio นะครับแบบมือถือมีให้อยู่แล้ว ทำไง ไปชมกันครับ อ่ะวิธีก็ให้เราไปที่ รูปนะครับเห็นไหมฮะรูปที่เป็นสีแดงๆและสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ฮะทุกคนก็จะเห็นครับนี่นะครับ ขอให้ดำเนินการนะครับยอมยอมรับข้อกำหนด ใหม่เมื่ออยู่ในโปรแกรมพาร์ทเนอร์นะครับที่อยู่โปรแกรม อ่า Partner YouTube ต่อไปและ เริ่มรายได้จาก โฆษณาถ้าหากว่าเราไม่ทำนะครับ อ่าก่อนวันที่หนึ่งกุมภาและถ้าไม่ทำอีก ก็นะครับจะถึงวันที่สิบก่อนวันที่สิบเอ่อเดือนกรกฎาคม ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ คุณก็จะโดนปิดสร้างรายได้ครับก็เสียดายนะเสียดายจริงๆ อุตส่าห์เราลงมา <laughs> ลงทุนมา น้ำพักน้ำแรงเราเนาะถ้าหากเราโดนหักรายได้เราก็ต้องมาเริ่มทำใหม่นะครับ แต่ถ้าคุณถ้าทุกท่านอยากจะรู้ก็ไปดูบ้านพี่แดงได้นะครับบ้านพี่แดงสุวิไลนะครับ อ่ะนะครับ เราก็มาอ่านข้อกำหนดนะครับในการ เอ่อยืนยันนะครับในการยินยอมนะครับ ให้เราไปกดคำว่าอ่านและ เอ่อยอมรับนะครับ กดไปนะฮะ เขาก็จะมาหน้านี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเราจะเรา เอ่อเรากำลังปรับปรุงนะครับข้อกำหนดของโปรแกรม partner นะครับ YouTube แต่หากต้องการ อยู่ในโปรแกรม partner YouTube คุณต้องอ่าน นะครับและยอมรับข้อกำหนด ฉบับปรับปรุงภายในวันที่สิบกรกฎาคม อ่านะครับสิบกรกฎาคมนี้ นะครับ แต่เราต้องทำก่อนวันที่ อ่าวันที่อะไรวันที่อ่าก่อนวันที่หนึ่ง นะครับอะไรเนี่ย <laughs> อ่าวันที่หนึ่งนะครับ ก่อนวันที่หนึ่ง เดือนกุมภานะครับเดือนกุมภาก็จะมีการเปิด อ่าอะไรเนี่ยฟิวเจอร์อะไรนี่ประมาณนี้ลองไปฟังดูครับถ้าลูกท่านอยากมีความรู้ อยากจะรู้ว่าทำไงอยากจะรู้ว่าเอ่อ ทำไมถึงยอมรับนะครับ นะอ่ะโอเคนะครับผมจะไม่อ่านเยอะมากไปเพราะว่าผมก็ พูดไปเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าทุกท่านอยากฟัง ให้มากกว่านี้ก็ไปอ่านไปดูได้นะครับ อ่ะนะครับกดไปที่อ่านนะครับตัวสีฟ้าฟ้าทุกคนจะเห็นไหมฮะ สีฟ้าฟ้าทุกคนเห็นไหมครับ นะครับไปที่หัวอ่านกดอ่านไปนะครับ นี่นะครับผมอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมยาว นะครับคุณก็อย่าลืมอ่านด้วยนะอย่าลืมอ่านด้วยนะครับ อ่านจนถึง อ่า นะครับอ่านให้ให้สุดนะครับนี่อ่านให้ ให้หมดเลยก็ได้ นะครับผมอ่านมาแล้วนะครับที่ช่องช่อง สไตล์ป๊อปปี้นะครับ และทำการกดนะฉันยอมรับนะครับข้อกำหนด อ่า พื้นฐานนี้กด ติ๊กถูกนะครับ และทำการยอมรับนะครับกดสีฟ้าเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับข้อกำหนดของ หน้าสำหรับดูนะครับอันที่สอง ก็กดเหมือนกัน นะครับ อ่าน นะครับอ่านไว้นะครับ อ่ะก็ตามนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดเหมือนเดิมนะฉัน ยอมรับนะครับข้อกำหนดของ ของหน้าสำหรับดูนะครับกดติ๊กถูกนะครับถ้าไม่ ถ้าไม่กดติ๊กถูกก็ <laughs> ไม่ได้นะครับต้องกดยอมรับนะ เสร็จทั้งสองอันแล้วนะครับทุกคนก็ไปที่ส่งกดส่งเข้าไป อ่ะพอกดส่งแล้วเขาจะให้เราบอกว่าอ่าเริ่มเริ่มสร้างอยากเริ่มสร้างรายได้ จากโฆษณา feed Shorts ใช่ไหมฮะ อ่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ ครับตอนนี้คุณเปิดการสร้างรายได้จาก ฟีดสตูดิโอเหล่านี้ <laughs> ฟีด Shorts นะครับเพื่อ อสร้างรายได้นะครับจากโฆษณา และ YouTube Premium อ่า นะครับได้แล้วโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสาม ก็ตามที่ผมได้บอกกล่าวไว้นะครับว่าให้เราทำให้แล้วสดและให้แล้วเสร็จในการในภายวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามใกล้จะถึงนี้ นะครับทุกคนก็อาจจะได้ยินแล้วก็อาจจะได้รู้เนาะส่วนใครที่ไม่ทำก็ ทำเสด้อนะครับเราอุตส่าห์ปั้นมากับมือแล้ว มาโดนปิดนะครับสิ่งที่ทุกคนก็ สิ่งที่ทุกคนนี่ก็เหนื่อยมาพอสมควรเนาะกับการที่ทำช่อง ยังไงก็ทำก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ อ่ะนะครับก็ถ้าใครทำงานอยู่ก็ วันว่างในตอนว่างๆก็ ทำให้เสร็จด้วยนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับกดเปิดนะครับเปิดการใช้งาน อ่ะเปิดใช้เลยนะครับกดไป นะครับ อ่าแล้วก็สร้างรายได้จากโฆษณาและ YouTube Premium ในฟีด Shorts อ่ายอมยอดดูนะครับในอะไร อ่า สร้างรายได้จากโฆษณานะครับใน ในกฎ อ่าระหว่างวิดีโอ ต่างๆในฟีด Shorts นะครับแล้วก็ นอกจากนี้คุณยังสามารถ สร้างรายได้เมื่อสมาชิก YouTube Premium ดูเนื้อหาของคุณ ในฟีดนะครับ ได้นะครับในฟีดเนาะให้เรากดเปิดเปิดไปครับเปิดอ่ะเปิด อ่ะแล้วก็ <laughs> อ่านนะครับ อ่านนะครับ อ่านผมอ่านให้หมดแล้ว <laughs> แต่แล้วก็กดทำการยอมรับเหมือนเดิมนะครับ กดยอมรับนะฮะฉันยอมรับ กำหนดของ ฟีดช็อตใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปฮะสตูดิโอเนาะหรือว่ายังไงผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งซะด้วยสิ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าส่วนใครที่ไม่ทำก็ทำด้วยเด้อนะครับผม เนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา รับฟังรับชมนะครับผมถ้า ยังไงผมพูดผิดประการใดต้องขอประทานโทษทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับผม อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Poppy ไอ ที บ้านๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ